มาครับพี่น้องบ่าวหลีดสิพายำกุ้งสดบักนาวครับเออน้ำยำบ่าวหลีดอันปรุงมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ เอากุ้งลงไป น้ำยำนี่ก็มีไอ้นี่ด้วยครับมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นมีข้าวคั่ว มีผงนัวครับพี่น้อง นี่ครับบักนาวสดครับ ลงไป อืม น้ำลายสอเลยครับ คือกิน หอมแดง นี่ครับ พริก หอมเปรย์ครับ ผักชีใบเลื่อยแหละครับ โคเล่โคเล่ไปนี่ครับ อืม คุณนะอุ้ยหอมหอมหอม อืม เห็นโอตัวจังหน่อยเติมข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่วคั่วเองเลยครับหอมหอมครับ เอาเอาละ โคเล่มาเลยครับ อุ้ยยำกุ้งสดมะนาวครับ โอ้น้ำลายสอ พูดนะพี่น้องอุ้ย มามามาบัดนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาสุปุสุคนครับมื้อนี้มาพบพ่อกับบ่าวหลีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหลีดได้เมนูนี้ครับ ยำกุ้งสดมะนาวครับหรือยำกุ้งสดมะนาวครับแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องครับ ก่อนที่แซ่บๆกับบ่าวหลีดก็จะลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหลีดนำเด้อครับพี่น้อง มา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 ครับไปแซ่บๆบ่าวหลีดครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่เมืองนอกน้ำนะครับผักกับผักแก้มเฮา นี่ครับ พริกหยวกไงครับผักกาดกรอบมีสะระแหน่มีแตงครับมามามาแซ่บๆบ่บอกลายใหญ่ห้างครับซีมน้ำยำก่อนครับพี่น้องอุ้ยแซ่บๆเลย มามาครับยำก่อนมา อุ้ย บักนาว อืม อืมคนละกุ้งพี่น้อง ว้ายตัวนี้ไง อืม นัวน้ำปลาร้าหอมมะนาว หอมกระขัวหัวหอมครับพี่น้อง อืม ใช้น้ำมะนาวแซ่บๆเลยพี่น้อง หอมๆ อืม อืม ตุยน้ำยำ อืม อืมครับ อืม เนาะ ใส่ส่วนมะนาวเนาะ อืม ขออนุญาตใส่มือเลยครับ ใส่ช้อนบ่สะใจครับพี่น้อง อืม อืม ใส่กับมะนาวสดนี่อู้เข้ากันคักครับ ตึ้งหอมปลาร้า อืม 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 สดต่างจากคำนะ กุ้งมีตัวใหญ่ๆ อืม สดเครื่องสดเครื่อง อืม เมนูนี้ กับแกล้มกับแซ่บเลยครับพี่น้อง มะนาวมะนาว โอ้เป็นกับแกล้มนี่สุดยอดเลย เมนูนี่ กุ้งตัวใหญ่ ใส่กับหอม อืม เครื่องเครื่องเครื่อง สุดเครื่อง อืม กุ้งมีตัวใหญ่พี่น้องดูนะ อืม ไว้พี่น้องเบิ่งเนี่ยดูนะอุ้ย ดูนะ อืม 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 กุ้งนี่ตัวไง อืม อย่าลืมเลยครับ เมนูกับแกล้มสุดยอดเลยครับ รับรองเลย อืม โอ้ตัวนี้ไหม เขาน้ำเขาเนื้อดีขนาดเลย อืม อืม หมดแล้ว แจ่วมะนาวน้ำแซ่บ อืมยังหลงเหลือตัวหนึ่งอืม สุกส่วนอยู่เนี่ย โอ้ แซ่บๆ ยำกุ้งสดมะนาวโอ้สุดยอดครับพี่น้องหรือว่ายำกุ้งสดบักนาวบ้านเฮาล่ะครับโอ้แซ่บคักครับพี่น้อง คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือว่าจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ คือเก่าล่ะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ